สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะคู่นี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักค่ะที่มีการคบหาดูใจกันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็มีโมเมนต์หวานๆให้แฟนคลับเนี่ยได้ชื่นชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคุณเนเงินเจตรินศรีสังค่ะกับครูเบียร์แต่คุณผู้ชมคะอย่างที่เราทราบกันดีค่ะเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ปัจจุบันนี้เนี่ยยังเป็นที่น่ากังวลเอามากๆเลยนะคะทั้งคู่ค่ะก็ได้มีการประกาศว่าติดเชื้อโควิดนะคะโดยทางด้านของคุณเนเงินเนี่ยประกาศพร้อมกับมีการแท็กครูเบียร์ค่ะบอกว่าผลตรวจจากโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ออกแล้วครับแฮชแท็กผลเป็นบวกทั้งสองคนครับขอโทษทุกๆคนที่อยู่ใกล้ชิดกับพวกเราด้วยนะครับใครที่อยู่ใกล้ชิดกับพวกเราอยากให้ดูแลตัวเองด้วยนะถ้ามีอาการให้รีบไปตรวจที่โรงพยาบาลดีที่สุดครับพวกผมตรวจกับที่ตรวจ ATK อยู่ตลอดไม่ขึ้นครับแต่เริ่มมีอาการคันคอไอเล็กน้อยเลยไปตรวจที่โรงพยาบาลและทางโรงพยาบาลได้โทรมาแจ้งว่าผลเป็นบวกครับทุกคนออกไปไหนมาไหนระวังตัวเองกันด้วยนะโอมิครอนมันติดง่ายจริงๆครับภูมิดีแค่ไหนก็ไม่รอดใช้ชีวิตกันอย่างปลอดภัยนะแฮชแท็กเป็นห่วงทุกคนครับตอนนี้พวกผมก็ได้มีการเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์แล้วนะครับพี่ๆพยาบาลประสานหาเตียงให้เร็วมากขอบคุณมากๆเลยครับผมได้อยู่ห้องเดียวกับน้องเบียร์ครับดีหน่อยครับไม่เหงาแฮชแท็กวัยรุ่นโอมิครอน
สำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าติดโควิดสายพันธุ์โอไมครอนนะคะอาการเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็จะมาเล่าอาการคร่าวๆให้ฟังนะคะอันดับแรกเลย อาการแรกเริ่มก็คือ ที่หนูเป็นนะ คันคอค่ะ อาการจะเริ่มคันคอเลยคันคอ เพราะวันนั้นดื่มน้ำเย็นลงไปแล้วรู้สึกคันคอ คันคอเสร็จมีอาการอะไรแทรกซ้อนไหมตอนนั้นยังไม่มี พอตอนค่ำมารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวรู้สึกไม่สบายตัวนะคะ พอรู้สึกไม่สบายตัวเสร็จ เริ่มมีไอนิดหน่อย ไอตอนกลางคืนนิดหน่อยก่อนนอนจะมีไอ ไอเสร็จรู้สึกไข้ไม่สบายไข้สูงตัวร้อนนะคะ ตัวร้อนแบบร้อนมากไข้สูงเลยนะคะ ทีนี้เสร็จ นอนไม่ค่อยได้เหงื่อแตกตามตัวเหงื่อไหลตามตัวนอนไม่ค่อยได้ลุกขึ้นมากินยาอีกนะคะ ก็ตื่นเช้ามาทีนี้ก็จะเริ่มหนักหน่อย ทั้งไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูก ไอแบบเจ็บคอมากมากๆเจ็บคอออกมาถึงรูหูทั้งสองข้างเลยนะคะนี่คืออาการเบื้องต้นเลย คือใครตอนนี้ใครที่สงสัยว่าตัวเองติดหรือยังหรือ ยังไม่เป็นหรือเป็นหรือยังนะคะให้รีบไปตรวจเพราะว่า ตรวจ ATK ตอนนี้ก็ไม่ค่อยขึ้นนะคะ ของหนูตรวจ ATK ทุกวันยังไม่ขึ้นเลยนะคะพอมาตรวจที่โรงพยาบาลตอนรอผลที่โรงพยาบาลกลับไปตรวจที่บ้านอีกทีก็ยังเป็นขีดจางๆขึ้นมานะคะก็ให้ทุกคนระวังตัวไว้นะคะเพราะว่าโรคนี้คือติดกันง่ายมากติดกันเร็วมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทกันนะคะก็ ใครที่มีอาการดังกล่าวก็อยากให้ไปตรวจนะคะตรวจสุขภาพดูตรวจโควิดดูนะคะว่า ตัวเองมีเชื้อไหมได้รับเชื้อหรือเปล่านะคะเพราะเหมือนมันติดทางลมหายใจวันนั้นก็ไปกินข้าวด้วยกันนี่แหละค่ะ ติดกันด้านทางลมหายใจนะคะก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าอย่างที่เราทราบกันดีนะคุณผู้ชมขาหลายต่อหลายข่าวค่ะบอกว่าให้ตรวจ ATK นะให้ตรวจ ATK นะหมั่นตรวจ ATK ซ้ำทุกๆ 2-3 วันซึ่งตอนนี้นะคะไอสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยบอกได้เลยว่าตรวจยังไงยังไงก็ไม่ขึ้นค่ะบางคนตรวจถึง 4-5 รอบก็ไม่ขึ้นนะคะทางที่ดีที่สุดค่ะก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเริ่มมีอาการหรือไปพื้นที่เสี่ยงมาเนี่ยก็อยากจะให้ตรวจกับทางโรงพยาบาลจะดีที่สุดค่ะเพราะว่าผลของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำนะคะอย่างที่บอกเลยค่ะคุณเนเงินเอ่ยแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยที่มีการออกมาตรวจ ATK swab อยู่ตลอดเวลาเลยไม่พบนะคะแต่ว่าเขาแค่รู้สึกว่า รู้ตัวเร็วกว่าคนอื่นเพราะว่ามีอาการเริ่มเจ็บคอนิดๆหน่อยๆคิดว่าเป็นหวัดธรรมดาทั่วๆไปแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะโชคดีนะคะที่ทั้งสองคนเนี่ยไปตรวจแล้วก็เจอซะก่อนค่ะไม่อย่างนั้นนะคะไม่อยากจะนึกเลยว่ามันจะมีการแพร่เชื้อไปถึงไหนต่อไหนแล้วนะคะต่อมาค่ะหลังจากที่ทั้งคู่นะคะได้มีการ โพสต์ภาพคู่เนาะพร้อมกับแคปชั่นดูแลกันและกันทีนี้ค่ะ ทางแฟนคลับนะคะที่เข้ามาเห็นเนี่ยแล้วก็เข้ามากดไลค์นะคะร่วมกันส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยค่ะอยากให้ทั้งสองคนนี้เนี่ยกลับมาสร้างสตอรี่สร้างเสียงหัวเราะแล้วก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ยหายไวๆรวมถึงให้ดูแลตัวเองด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม